เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ห้างเหรอ เฮ้ย เพลง ปิดเพลงได้ไหมอะ ล่าสุดคือปิดเพลงในเกมไม่ได้ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรสักอย่าง เหมือนมันเป็นแบบว่าร้านสะดวกซื้อปะ แล้วด้านนอกคืออะไรอะ คืออะไรเราต้องหาทางออกเหรอ โอ้ย โอเค กด F เพื่อเปิดไฟฉาย แล้วเราจะปิดเพลงไงอะ เพลงมันเสียงดังจัง โอเค วิ่งได้แบบไม่จำกัด โอ้ย โชคดีไปหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องหาทางออกจากร้านสะดวกซื้อตรงนี้ มันทำไมทางมันดูยาวๆจังเลยใช่ไหมโอเค เดินมาตรงนี้มันก็ตันแล้วอะ ต้องหาทางจากไหนอะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อนนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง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  นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ มันมีให้มุด มันมีให้มุด ไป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  โอเค นี่เป็นร้านสะดวกซื้อ สงสัยว่าที่นี่จะไปที่ไหน ไม่รู้อะ ไปดูก่อนแล้วกัน โอเค กด E ไป มันลงหรือมันขึ้นอะ เหมือนมันจะพาเราลงมาปะ เปิด เปิดลิฟต์ เปิด เปิดเดี๋ยวนี้เลย มันปิดเสียงเพลงในเกมไม่ได้อะ แล้วฉันจะไปใส่เอฟเฟกต์ยังไงก่อน โอ้ ลงมาแล้ว อุ๊ย ด้านล่างมันเป็นแบบ เป็นห้องอะ น่าจะเป็นห้องใต้ดินปะ เพราะมันมืดๆไปหมดเลยทุกคน Oh my gosh Oh my gosh ทางนี้ ไปตามทางก่อนแล้วกัน ไปตามทาง น่าจะไว้ใจมากที่สุด เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ มันขยับได้ บ้า อะไร นั่นอะไร ไม่รู้ มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันมีตัวอะไรด้วยเมื่อกี้อะ มันเดินไปแล้ว ตายแล้วไง คง กลัวด้วย กลัว jump scare มันบอกว่ามี jump scare แน่ๆ เฮ้ย ตรงนี้เป็นห้องถ่ายทำทุกคน มีกล้อง มีฉากเขียว อุ้ย เพลงในเกมก็ปิดไปได้ sound เพลงก็ดังเหลือเกิน เฮ้ย เก้าอี้ ทำไมเก้าอี้มันใหญ่ขึ้น ฮะ อ้าว ห้องกลับหัว อ้าว แล้วไง กล้องตรงนี้ก็กลับหัวไปหมด แถมเก้าอี้ยังใหญ่ขึ้นอีกต่างหาก เปิด อุ๊ย โอเค อุ๊ย ต้องทำไงอะ เลื่อนมันเหรอ โอเค เลื่อนมันมา อึ๊บ โอเค ได้แล้วอันนึง อึ๊บ โอเค มาอีกอันนึง ได้แล้ว อึ๊บ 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 โอเค เราต้องต่อวงจรตรงนี้ โอเค ได้แล้วทุกคน กดส่ง โอเค ประตูเปิดแล้ว ไปกันต่อ โอ้ ย เฮ้ยทำไมห้องมันดูแบบแปลกๆไปหมดเลยอะ ตรงนี้ไปได้ไหมเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน อ๋อตรงนี้มันเป็นลิฟต์ตรงนี้ไปได้ไหมอะ ขอเช็คแป๊บ ตรงนี้ไปไม่ได้แปลว่าต้องขึ้นลิฟต์ไปอีก ไปขึ้นลิฟต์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  โอเคไปต่อ โอเค แกมันปิดเสียงเกมไม่ได้เสียงมันดังมากเลยอะ โอเคลิฟต์มาแล้ว เปิดติ้งหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน I don't know เฮ้ยทำไมห้องมันเยอะจังเลยอะ แป๊บหนึ่งนะขอไปเช็คฝั่งซ้ายก่อน มันบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีไอ้ห้องมันเยอะจังเลยอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไรเฮ้ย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  มันมีตัวอะไรด้วยโอ้ยเป็นเฮ้ยมันเป็นสีชมพูสีชมพู ตายแล้ว เฮ้ย อะไรอะ มันเดินมามันเดินมา มันเดินมานี่กี้มันเดินตามหลังเรามาเลยไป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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มีอะไรไหมห้องนี้มีไฟสีแดงอยู่ไหนอะโอ้โห backroom เอาไงดีทุกคนทีเนี้ยเราต้องระวังไอ้ตัว หลอดไฟมันเป็นสีชมพูชมพูอะไฟสีชมพูตายแล้วแล้วเราต้องไปไหนต่อเราต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟเช็คดีๆนะเช็คดีๆเผื่อไอ้ตัวนั้นมันมาอีกเฮ้ยอะไรอะตัวนี้อะไรอะโอเค รีบกดรีบกด รีบเร็ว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 รีบต่อรีบต่อรีบต่อ โอ้โหเมื่อกี้มันได้แล้วแล้วเราไปกดเราจะรู้ไหมอะว่าไอ้ตัวนั้นมันจะมาตอนไหนอะโอเคส่ง ย้อนกลับโอเคอันแรกได้แล้ว C9 เฮ้ยต้องจดไหมเนี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอพิมพ์ก่อนโอเค C เท่ากับ9ว้าย เฮ้ยมันมาแล้ว แกมันมาฝั่งฉันโอ้ my god โอ้ my god ไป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 ว้าย เออ มันเห็นน่ะ จะต้องไปเปิดใหม่ไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลอ่ะจริงโอ้โห เมื่อกี้ C9 เขียนก่อน กดไว้ก่อนเลย เราต้องมาหารหัสเพื่อเปิดตรงนี้ใช่ปะโอเค ถ้าออกจากห้องนี้ได้ก็คือน่าจะรอดแหละเบิ่งทรงตรงนี้เรามาแล้วเดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้าง อุ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้โห มันยังเห็นอยู่อ่ะ โอ้โหมันมาแล้วทุกคนมันมาทุกคนมันมา เฮ้ยถามจริง โอ้ เดินผ่านก็ไม่โอ้ยแล้วมันจะเจอไหมเนี่ยนี่นั่นอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเจออีกอันนึงอึ๊บ โอเค ต่อไฟต่อไฟต่อไฟเร็ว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  เฮ้ย จิ้ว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 เร็วกดเสียงอาจจะแปลกๆเลยนะเพราะไม่สบาย เอ้ย เฮ้ยมันมา มาแล้วมันมาแล้วส่ง อะไร v เท่ากับ6ปิดไฟ เหลืออีกอันเดียวแล้วเหลืออีกอันเดียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาโอ้โหมันอยู่ตรงนั้นโอ้โห วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่ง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 โอ้โหแล้วพอมันเจอเราปุ๊บเราวิ่งไม่สามารถวิ่งได้ลิ้นพัน เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันวิ่งมาแล้ว safe zone safe zone เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอเคเปิดก่อนเปิดก่อน A เท่ากับ3แล้วก็ B เท่ากับ6ต่อไปตัว D ต้องหาตัว D ทีนี้ ไปหาตัว D ต่อมันตามมันตามมันตาม โอ้โห อย่าตามอีกนะดิไปวิ่งวิ่งทันไหม จุกจุกจุก ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคหนีมันได้แล้วหนีมันได้แล้วเราคิดว่าอันสุดท้าย มันจะอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงมันต้องอยู่ในแบบที่ที่เราคาดไม่ถึงในอันสุดท้าย ไม่งั้นมันคงแบบไม่หา A B C เจอง่ายขนาดนั้นไหนอ่ะทำไมโอ้โหมันอยู่นั่นทุกคนปิดไฟ โอ้โหเจอแน่เจอแน่เจอแน่อย่างนี้เจอแน่โอ้โหเจอแน่ เจอแน่ วิ่งวิ่งสิวิ่งวิ่งเอ้ยโดดโอ้ หาอันสุดท้ายไม่เจอ เจอแล้วทุกคนอันสุดท้ายเจอแล้ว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  แป๊บนึงนะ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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ยมันจะมาไหมเร็วรีบใส่รีบใส่รีบใส่ อึดด้านบนโอ้โหอันนี้โอเคส่ง d เท่ากับ6โอเค d เท่ากับ6จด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  d เท่ากับ6 d เท่ากับ6โอเคละแล้วคราวนี้เราต้องรีบจับเอากลับ กลับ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 เอาละคราวนี้เราได้รหัสครบแล้วมันจะพาเราออกไปเลยไหมจะพาเราออกไปเลยไหม ไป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 ใส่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  d เท่ากับ6 d เท่ากับ6 d เท่ากับ6โอเคโอเค อุ้ยในที่สุดก็หารหัสครบแล้วใส่ อึบ d เท่ากับ6ใส่เข้าไป อึบโอเคประตูเปิด โอ้โห เปิดแล้วไปไหนอีกเปิดแล้วไปไหนอีก จบเถอะจบเถอะ ไป โอ้โหห้องโล่งห้องโล่งห้องโล่งกลัวมันคงแบบไม่วิ่งตามเรามาอันรอบสุดท้ายจะแบบว่าวิ่งจ้ามอ้าวมาเลยประมาณเนี้ย ไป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 ขึ้นลิฟต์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 โอเคโอ้ย ในที่สุด เราก็ออกมาได้แล้วทุกคน โอ้ย โอเคผ่านแล้วรอบแรก โอ้ย นี่ขนาดเล่นคนเดียวนะทุกคน ถ้าเล่นหลายคนเราคิดว่าน่าจะ หลายรอบอยู่นะ คิดว่าน่าจะความยากก็น่าจะยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือแบบ ห้องมันมีเยอะ แล้วมันมีแบบห้องกั้นเยอะด้วยทุกคน มันก็เลยแบบว่าทำให้เราหาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกั้นตัวแบบ ต่อไฟอะ เพื่อที่จะเปิดรหัสอะยากขึ้นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวแบบนี้เราเอา ไว้ต่อที่ รอบหน้าแล้วกันนะทุกคน โอเค นั่งที่เก้าอี้ตรงนี้เพื่อพักผ่อนแล้วกัน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ ใน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ โอ้ยแค่ห้องก็น่ากลัวแล้ว